สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Zeta Tip and Tricks นะครับผมเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเรามีไฟแค่ 2 ดวงเนี่ยเราจัดไฟยังไงวางไฟแบบไหนและภาพจะออกมาเป็นยังไงวันนี้ผมมีทิปเล็กๆมาแนะนำนะครับผมเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า เอาละนะครับก็มาถึงเทคนิคแรกแล้วนะครับเทคนิคนี้เรียกว่า Flat Lighting ครับเป็นการวางไฟไว้ข้างหน้าขนานกับกล้องหันมุมเข้าหาตัวแบบ 45 องศานะครับ โดยการจัดไฟแบบนี้นะครับจะทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมีเงาบนแบบน้อยลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ เอาละนะครับในส่วนของเทคนิคที่ 2 นะครับผมเทคนิคนี้เราจะเรียกว่า Key and Rim Light ครับโดยเราจะทำการตั้งไฟ Key Light ไว้ข้างหน้านะครับหัน 45 องศาเข้าหาตัวแบบนะครับผมแล้วก็จะตั้ง Rim Light เนี่ยไว้ข้างหลังตรงกันข้ามกับไฟ Key Light ครับ โดยการจัดไฟแบบเทคนิคนี้นะครับจะทำให้ตัวแบบเนี่ยลอยออกมาจาก background ครับทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น ก็จบไปแล้วกับเทคนิคที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคที่3กันต่อเลยดีกว่า มาถึงเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่3นะครับเทคนิคนี้เราจะเรียกมันว่า lighting for depth นะครับโดยจะทำการตั้งไฟ key light ไว้ที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมกับเทคนิคที่2เลยครับผมส่วนไฟ rim light เนี่ยที่เมื่อกี้เราตั้งหันเข้าหาตัวแบบเนี่ยเราจะเปลี่ยนมันหันเข้า background แทนครับ โดยเทคนิคนี้นะครับจะทำให้แบบเนี่ยเด่นชัดมากขึ้นครับเพราะว่าทำการยิงไฟเข้าไปที่ background ทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นแบ่งแยก layer กันชัดเจนระหว่าง object และ background ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเทคนิคทั้ง3ที่ผมพูดไปเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ ไฟที่ผมใช้ในวันนี้นะครับตัวหลักๆเลยคือตัว 4 EF60 เป็นไฟ key light ที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ส่วนไฟ rim light ที่ผมใช้ในวันนี้คือ นี่เลย และตัวนี้เลยครับ สูตรโฟโต้660 AS ครับเอาละครับมาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเทคนิคทั้ง3เนี่ยที่ผมพูดไปมันเป็นยังไงมั่งโดยเทคนิคที่1เนี่ยมีชื่อว่า Flat Light เป็นอย่างนี้ เทคนิคที่2เนี่ยชื่อว่า Key and Rim Light นะครับเป็นแบบนี้ ส่วนเทคนิคสุดท้ายนะครับเทคนิคที่3ชื่อว่า Lighting for Depth นะครับภาพเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทั้ง 3 แบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อย่างนี้ สำหรับองค์ประกอบหลักๆที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมใช้เป็นจัดไฟเพียง 2 ดวงนะครับแต่บางเทคนิคเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ไฟมากกว่า 2 ดวงเป็น 3 ดวง 4 ดวงก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับสามารถติดตามพวกผมได้ที่
Okay.
YouTube Facebook และ Instagram นะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าไปดูรายละเอียดสินค้า สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.zetashoponline นะครับผมสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Zeta Tip and Trick